สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนครับกลับพบกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยถ้ำมังกรเครื่องประดับกันนะครับก็คราวนี้นะครับเป็นทีมที่คิดว่าน่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ อ่ะผมจะบอกวิธีปล่อย auto farm ไปเลยนะครับก็สามารถใช้ทีมนี้ฟาร์มได้เลยนะครับหรือวิธีการผ่านด่านก็ใช้แบบเดียวกันนี่แหละนะอ่ะทีนี้เนี่ยทำไมเราต้องฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปให้ก่อนเลยแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปดูวิธีฟาร์มนะเผื่อใครสนใจและคิดว่าไม่คุ้มก็อาจจะปล่อยข้ามไปได้นะครับ การที่มาฟาร์มเนี่ยใช้ทรัพยากรเยอะพอสมควรแล้วก็ที่ฟาร์มเนี่ยคือเป้าหมายคือใบเลือกเครื่องประดับนะครับก็คือเป็นการการันตีนะครับเครื่องประดับนั่นเองโดยนะครับระหว่างทางเนี่ยจะได้เครื่องประดับสุ่มมามีโอกาสได้พวกนี้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าก็ค่อนข้างจะเกลือหน่อยนะอันนี้ <laughs> ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกลือแน่นอนนะแต่ว่าเราต้องการที่การันตีนะครับทีนี้ผมจะสรุปให้เลยนะครับว่าอ่ามัน ใช้อะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับก่อนที่จะไปดูทีมนะครับอันดับแรกนะครับเปิดมาปุ๊บนะครับ อ่าฟาร์มเครื่องประดับปาสคานะครับก็ลงครั้งแรกเนี่ย จะได้ห้าสิบแต้มนะครับแล้วก็เราต้องการทั้งหมด หนึ่งหมื่น แต้ม หนึ่งหมื่น แต้มเนี่ยเราต้องลงสองร้อยครั้งนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เจ็ดกุญแจนะครับรวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ยต้องใช้ หนึ่งพันสี่ร้อย กุญแจนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กุญแจเนี่ยเราสามารถซื้อด้วย ruby ได้เนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ruby หนึ่งร้อย ruby จะได้หนึ่งร้อยสิบกุญแจนะครับซื้อสิบสามครั้งเนี่ยมันจะได้เกินมานิดหนึ่งนะอ่ามันก็จะเกินมาหน่อยนะครับก็ หนึ่งพันสามร้อย ruby นะครับ แล้วก็ใช้เวลาตีเนี่ยรอบนึงเนี่ยประมาณห้านาทีนะถ้าเกิดของเท่าผมนะครับห้านาที ใช้เวลาสอง สองร้อยครั้งใช่ไหมฮะสองร้อยรอบนะครับก็ ตีเป็น หนึ่งพัน นาทีนะครับ หนึ่งพัน นาทีเนี่ยคิดเป็นประมาณสิบเจ็ดชั่วโมงนะมันประมาณสิบหกชั่วโมงครึ่งนะโดยประมาณนะครับตีเป็นสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับก็จะได้เกลือนะครับสองร้อยอันนะครับก็อาจจะได้ของดีก็ได้นะมันตั้งสองร้อยอันนะครับเป็นไปได้ว่าจะได้ประดับใหม่หรือว่าประดับ Void Shield มาด้วยนะครับแล้วก็การันตีประดับใหม่หนึ่งชิ้นนะครับทีนี้เนี่ยคุ้มไหม ถามว่า หนึ่งพันสามร้อย ruby เนี่ย กับการไปเปิดประดับได้สามครั้งครั้งละสี่ร้อยใช่ไหมฮะสามครั้งผมว่าฟาร์มชั้นเจ็ดคุ้มกว่านะ มันการันตีเลยเพราะว่ามันเป็นใบเลือกด้วยนะครับที่สำคัญคือมันเป็นใบเลือกนะ อันนี้คือใบเลือกนะครับก็ถ้าเกิดใครสามารถฟาร์มชั้นเจ็ดได้ผมแนะนำว่าคุ้มส่วนตัวผมว่าคุ้มนะครับเพราะมันเป็นใบเลือกแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าดวงดีก็ไปกาชาได้อาจจะได้เกินสามชิ้นก็ได้สุ่มสามครั้งใช่ไหมอาจจะได้เกินสามชิ้นแต่ว่าจะได้อะไรมานี้เราไม่รู้นะครับอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูทีมกันดีกว่านะครับอ่ะ ปึ๊บนะครับ ทีมที่ใช้นะครับเป็นทีมนี้นะครับอ่ะเป็นทีมนี้ ใช้ เอสปาด้านะครับเอสปาด้าเนี่ยรีเมคมาใหม่นะครับมา buff ด่านนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ อ่าตอนแรกผมผมสับสนเองแหละผมหลงว่าเอสปาด้าไปอยู่ด่านอื่นนะเออเมาเมาหน่อยนะครับวันนั้นนะครับโอเคนะครับอันดับแรกนะครับเซอินนะครับ เซอินเป็นตัว damage
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
ของทีมนะครับใช้อาวุธเป็นสองจุดอ่อนนะครับแล้วก็สองตอบโต้ด้วยนะใช้เป็นตัวโต้หลักเลยนะครับแล้วก็แหวนนะครับ แนะนำว่าต้องใส่เป็นแหวน heal หรือแหวน heal กับอ่า critical เอ๊ะจริงๆ ไม่ต้องแหวน heal ก็ได้นี่หว่านะครับ แนะนำเป็นแหวน heal หรือว่าแหวนวอยครั้งก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ ที่ฝัง critical ข้างล่างนะครับ หรือจะเป็นแหวนหลบก็ได้นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ gem นะครับ อันล่างสุดคือลด cooldown นะครับ ต้องมีแน่นอนบังคับนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical ใส่จุดอ่อนนะครับ ส่วนอันบนเนี้ยที่ผมใส่เป็นตอบโต้เพราะว่ามันใส่ gem อื่นไม่ได้ คือผมใส่ gem เพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ว่ามันไม่มีผลนะครับ ไม่รู้ว่ามันมันทับกับไอรีในด่านนี้หรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่า test มาแล้วว่าคือมันไม่เพิ่มให้นะครับ ก็ผมก็เลยใส่เป็น gem ตอบโต้แทนเพื่อเพิ่มโอกาสให้มันโต้ติดตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เพิ่มเนี่ยบางทีเนี่ยมันโต้บ้างไม่โต้บ้าง ผมก็เลยเอาแบบนี้เลยแล้วกัน ไหนๆก็ใส่ gem เพิ่มพลังโจมตีไม่ได้ก็ใส่ตอบโต้ไปเลยนะครับ อ่า ลูกไฟก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าบังคับต้องมีลด cooldown นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครมีลูกไฟเลเวลเท่าไหร่นะครับ อ่า Limit Break นะครับ เพิ่ม damage สองช่องแล้วก็ตีธาตุมืดแรงขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้เซอินนะครับ เน้นโต้ damage นะครับ สร้อยอย่างที่บอกไปอาจจะเป็นวอยครั้งก็ได้นะครับ ฝังด้วย critical damage หรือหลบ อ่าหลบไม่ได้เนาะ อาจจะเป็นดูดเลือดก็ได้นะครับ ตีธรรมดาดูดเลือด critical damage อะไรแบบนี้ก็ได้นะ อ่า โอเคนะครับ ตัวต่อมานะครับ เอาเป็นตัวเอสปาด้าก่อนแล้วกันนะครับ
คุณก็อยากได้รับการช่วยให้พ้นทุกข์
เอสปาด้าเนี่ยเป็นตัว buff ที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เราจะใช้ buff ใช้ debuff แทนเรเชลด้วยนะครับเอสปาด้านะครับสอง speed สองเลือดนะครับอ่าตัวหน้าเนี่ยแนะนำว่าของต้องแน่นนิดนึงนะครับ คือชุดต้องค่อนข้างแข็งพอสมควร แต่อาจจะไม่ต้องแข็งมากก็ได้เพราะว่าเราลด damage ได้เยอะมากอยู่แล้วนะครับ แหวนถ้าเป็นแหวน turn จะดีมากนะครับ ฝังด้วยหลบนะครับอ่าแล้วก็ gem เป็นพวกสายอึดทั้งหลายนะครับ ที่สำคัญคือเล่น Gate Awake แล้วก็บล็อกน่าจะมีนะครับ เล่น Gate Awake กับบล็อกควรมี ส่วนอันนี้ลด block damage ถ้ามีก็ดี ไม่มีก็ ไม่เป็นไรอ๋อผมลืมไปเอสปาด้ามันบล็อกร้อยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันบนเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะใส่อะไรอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร ใส่ไปก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นว่า <laughs> ควรมีบล็อกอ่าลด block damage กับเล่น Gate Awake นะครับ ส่วนอันบนนี้ใส่เป็น gem สีเขียวเอาเลือดอะไรก็ได้นะ โอเค นะครับ แล้วก็ลูกไฟไม่จำเป็นไม่มีปัญหานะครับ ถ้ามีเพิ่มถ้าใครเล่นสาย def ก็เอาเพิ่ม def มานะครับ อ่า Limit Break นะครับ แนะนำเป็น ลด damage จากธาตุมืดนะครับ ถ้าเกิดใครช่องว่างหรือมีเงินเหลือก็เอาตั้งสะท้อนมาด้วยอันหนึงก็ได้นะครับ อ่า โอเคสำหรับเอสปาด้านะครับอ้อหน้าที่ของเอสปาด้านะครับ อันดับแรกนะครับ ลดพลังโจมตีเวทนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างที่สองนะครับ skill Awake ของเอสปาด้านะครับ จะ ทำให้เป้าหมายเนี่ยมีพลังโจม อ่า ความเสียหายของเป้าหมายจะลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือคล้ายๆประมาณว่าพลังโจมตีลดลง แปดสิบ พลังป้องกันลดลง แปดสิบ นะครับ แล้วก็โดนแรงขึ้น แปดสิบ อันนี้คือ skill ของเรเชลทั้ง skill นกไฟแล้วก็ skill แทงข้างล่างเลยนะครับ skill Awake ของเอสปาด้า skill เดียวสามารถแทน skill ของเรเชลสอง skill ได้นะครับ นอกนั้นนะครับเป็นตัวยืน buff อย่างเดียวนะครับเรเชลนะครับใส่อึดๆนะครับแหวน
จงสลายไป ต่อหน้าเพลิงสร้างโลก
turn หลบก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็ gem สีเขียวเน้นเล่นเกตเอาไว้อย่างเดียวนอกนั้นก็ใส่อึดๆมาใส่บล็อกใส่ลดบล็อกมานะครับใส่เลือดใส่ speed มาแต่ว่ามี trick นิดนึงว่า ผมแนะนำให้ speed ของเอสปาด้าเยอะที่สุดในทีมนะครับ
คุณก็อยากได้รับการช่วยให้พ้นทุกข์
เอสปาด้าควรเป็น speed เยอะสุดในทีมไม่จำเป็นต้องใส่ของ พี วี อี ก็ได้นะใส่ของ speed อะไรก็ได้นะครับให้มันเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยให้ลด
จงสลายไป
อ่าลด speed ลงนะครับ
ต่อหน้าเพลิงสร้างโลก
ผมให้เรเชลเป็นตัว speed น่าจะอันดับสามนะอ๋อสองใช่ไหมโอเคเรเชลอันดับสองนะครับแล้วก็
จงสลายไป
เป็นเอมิเลียอันดับสามนะครับ
ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้ว
แล้วก็เซอินตามมาตามลำดับนะ
ฉันต้องปกป้อง
อ่าอ่าเซอินไม่ใช่เซอิน
ซุปเปอร์ฮีโร่เอ
ไอรีนไอรีนเก็บเอมิเลียเนี่ยไม่มีปัญหาใครเยอะกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เต็มเองแหละนะ เอ่อทีนี้เอมิเลียกับเรเชลนะครับ
จงสลายไป
ควรมีเล่นเกตนะครับ
ต่อหน้าเพลิงสร้าง
แล้วก็ใส่อึด เอมิเลียเล่นเกตนะครับใส่อึดนะครับ
ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้ว
แล้วก็เซอ่าไอรีนไอรีนนี่อะไรก็ได้นะครับเน้นอึดไปก่อนนะครับ
ฉันต้องปกป้อง สิ่งสำคัญเอาไว้ให้ได้
อ่าแหวนแหวนหลบก็ได้ใครมีแหวน turn หลบแหวนครั้งหลบอะไรก็ได้ใส่มานะเอาอึดๆไว้นะครับสัตว์เลี้ยงใช้เป็นจีฟนะครับไม่ใช้โยรังแล้วเนื่องจากว่าไม่ต้องการลด cooldown เพราะว่า cooldown มันจะเสร็จพอดีเพราะว่าบอสอ่าเรา skill บอส skill เราโต้ cooldown เสร็จพอดีนะครับ มันอาจจะมีเหลื่อมนิดหนึ่งประมาณวิหนึ่งแต่ไม่มีปัญหานะครับอ่าก็ใช้เป็นจีฟเอาแรงสุดไปเลยนะครับ แผนไม่มีปัญหาหน้าสี่หลังหนึ่งตั้งสถานะไม่จำเป็นเพราะว่าเรามีเอมิเลียอยู่แล้วนะค่อนข้างพอนะครับในการตั้งสถานะนะครับแล้วก็ แผนนะครับไม่ใช่แผน passive passive ผมไม่ลดโต้นะครับของบอสผมปล่อยให้บอสโต้นะครับเพราะว่าจะได้ดึง cooldown ด้วยนะครับดึงเวลาดึง cooldown นะครับ speed ผมไม่เอาเพราะว่าเอาเลือดแทนนะครับตรงนี้นะแล้วก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ลดโต้นะครับเป็นลดจุดอ่อนบอสแทนนะครับบอสจะได้ตีเบาลงนะ อันนี้ลดบล็อกนะครับไม่มีผลอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่เอาลดโต้บอสไงเราปล่อยให้บอสโต้นะครับนี้เราก็เพิ่ม damage เลยไม่ต้องลดตอบโต้นะ โอเคนะครับอันนี้คือทีมสามารถใช้ทีมนี้เคลียร์ทั้งแบบปกติทั้งแบบ auto ได้เลยนะครับแล้วก็วิธีการตั้งค่า auto นะครับอย่างนี้นะครับ อันดับแรกให้ตั้ง skill แรกเป็น skill awake ของเอสปาด้านะครับ อ่าตั้งอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ skill ตามลำดับนะครับตั้งเป็นเอสปาด้า skill แรก skill บน skill awake skill เดียวนะครับแล้วก็ skill ที่สองเป็น skill แปลงร่างของเซอินนะครับแล้วก็ skill สุดท้ายคือ skill โจมตีของเซอินตั้งแค่นี้พอนะครับ skill อื่นไม่ต้องตั้งเลยนกฟงนกไฟอะไรไม่ต้องปาเพราะว่ามันทดแทนด้วย skill awake ของเอสปาด้า skill เดียวสามารถ buff ได้ครบทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เอสปาด้าเป็นตัวเปิดนะครับมันจะออกไปฟันก่อนหนึ่งทีแล้วก็ อ่าพอโดนบอส skill ใส่กลับมาเนี่ยเกรด awake มันจะเต็มเลยนะครับอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ ของต้องครบนิดหนึ่งนะครับ gem เล่นเกรด awake อะไรต้องมีนะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะตั้งค่าฟาร์มยาวๆนะครับก็สามารถมาที่ด้านขวาได้นะครับ อาจจะตั้งให้ซื้อกุญแจได้นะครับถ้าเกิดกะว่าจะฟาร์มฟาร์มจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะนี้เราจะฟาร์มถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ต้องการหยุดตอนเจอบอสไหมไม่ต้องไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเคลียร์ที่หลังก็ได้นะตอนตื่นมานะบอสมันอยู่ชั่วโมงหนึ่งใช่เอ้ยหนึ่งวันใช่ไหมบอสลับนะครับ เมื่อล้มเหลวคิดว่ามันไม่น่าจะล้มเหลวนะ มันอาจจะมี fail บ้างแต่ว่าถ้าเราสามารถเคลียร์ได้มันก็น่าจะโอเคตลอดก็น่าจะตั้งค่าประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าบอส โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จบการอธิบายเพียงเท่านี้แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิด auto ให้ดูหนึ่งรอบแล้วกันนะครับเป็นแนวทางนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นทุกคนทั้งการลงแบบธรรมดานะครับครั้งแรกแล้วก็การ auto ด้วย skill ผมคงไม่จำเป็นต้องอธิบายนะครับของบอสนะครับเพราะว่าถ้าจัดทีมตามนี้มันค่อนข้างครบเครื่องอยู่แล้วนะครับมีตัวกันสถา ฐานะ มีตัว debuff ลด damage มีตัว buff damage มีลดพลังโจมตีอะไรเรียบร้อยแล้วครับก็สามารถใช้ทีมนี้ตะลุยได้เลยนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ
ศัตรู ต้องกำจัด ได้เวลาลงทัณฑ์แล้ว ถึงเวลาแล้ว ที่ต้องติดอยู่กับเงาแห่งปีศาจ ขอฟังชัดกว่านี้หน่อยเสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ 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 ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง